ภูเก็ตนะคะ เจอผู้ป่วยฝีดาษลิงรายแรกแล้วก็เป็นผู้ป่วยยืนยันนะคะ มีอาการวันที่ สิบหก ค่ะ พี่สำราญคุณผู้ฟัง เป็นชายชาวไนจีเรียอายุไม่ถึง สามสิบ ปีเลยนะคะ
อะไรสิบหกนะวันที่สิบหก
วันที่ สิบหก
อ๋อ
วันที่ สิบหก ไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชน
อืม
นะคะ แต่โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยเขาก็มีการเจาะเลือดดูอาการ แล้วเขาบอกว่าให้กลับไปกักตัวก่อนนะ แล้วเขาก็ส่งผลแลบอ่าส่งส่งสิ่งเอ่อส่งสิ่งสารคัดหลั่งส่งเลือดส่งอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะ ไปสองที่ที่จุฬากับที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
อืม
สิบแปด จุฬาบอกว่าเป็น สิบเก้า กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์อีกวันหนึ่งนะก็บอกว่าเป็น เพราะฉะนั้นยืนยันว่าเป็น ทางกระทรวงกับสสจจังหวัดเนี่ยก็ประชุมกันนะคะ สรุปว่าโอเคผลออกมาตรงกันว่าชายคนนี้เป็นฝีดาษลิง ทีนี้จะไปประสานตัวรับเข้ามารักษาที่โรงพยาบาล
อืม
โรโรงแรมที่ให้เบอร์ติดต่อไว้เนี่ย ตอนแรกบอกว่าโอเครู้ละรู้ละหมายถึงตัวผู้ป่วยนะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไอจะไปที่โรงพยาบาลเอง
ครับ
สุดท้ายติดต่อไม่ได้ปิดเครื่องพอตามไปที่โรงแรมไม่อยู่แล้วเช็คเอาท์แล้ว
อืมอืม
ทีนี้ก็ตามไปอีกว่าชื่อนี้ไปอยู่ที่ไหนปรากฏว่าไปอีกโรงแรมหนึ่งที่ป่าตอง เจ้าหน้าที่ก็ตามไปปรากฏว่า เหมือนหนีคล้ายๆหนีคือเอากุญแจห้องเนี่ยวางไว้ที่เคาน์เตอร์แล้วออกไปเลยค่ะพี่สำราญ
เหรอ
ตอนนี้ยังตามตัวไม่เจอนะคะ ตรวจดูช่องทางว่าเอ๊ะหลบหนีออกนอกประเทศไปหรือยังถ้าดูในระบบเนี่ยยังไม่มีการหลบหนีนะ
อืม
เพียงแต่ว่าไม่รู้ว่าไปไหนตอนนี้